กลับมาช่วงนี้มาตามนทและจูเนียร์เข้าห้องบันทึกเสียงร้องเพลงอยากจะรู้ ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องกุหลาบซาตานค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจูเนียร์เดอะสตาร์เด็กครับ
โนตค่ะ นี่เรามาอัดเพลงอยากจะรู้นะคะ ซึ่งเราเป็นคนแต่งเอง
อ่าอยากจะรู้
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน อยากจะรู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้
ก็เป็นเพลงที่อะไรโน้ตบอกไว้ความหมาย
เป็นเพลงที่เราแต่งให้พี่จูเนียร์ค่ะ พี่จูเนียร์เขาคิดถึงใครบางคนเราก็เลยแต่งให้พี่จูเนียร์สำหรับคนคนนั้นที่พี่จูเนียร์คิดถึง
มองข้ามเราไป คนไม่มีคู่ไปเดินอยู่มุมไหนกัน
ตื่นเต้นเลยเนี่ยฮะ
อ้าวก็เพิ่งออกมาจากห้องอัดเลยตื่นเต้นดิเมื่อกี้ได้ยิน sound แบบอะไรด้วย
อะไรเมื่อกี้บอกเวียนหัวเวียนหัว
อ๋อไม่อ๋อวันนี้พักผ่อนน้อยนิดนึง <laughs> เฮ้ย
หรือเมื่อคืนไปทำอะไรมา
อ๋อพักผ่อนน้อยอ่ะเฮ้ยโน้ตเออ
เออ
วันเวลายังคงเดินช้าๆ บอกตัวเอง มันเป็นไปไม่ได้โอ้
ก็คือด้วยการด้วยทั้งเรื่องตอนไปอยู่สวิตวันนั้น ก็คือแบบ
ไปดูดาวกัน
ไปชิลนั่งดูดาวเงี้ยแล้วก็ก็เอากีตาร์เล่ๆไปหนึ่งตัวแล้วก็นั่งคิดเมโลดี้ตึงตึง
ไม่ใช่ต้องเริ่มแรกก่อนจากที่พี่เนียถอดเสื้อเล่นกีตาร์เล่ๆในในประมาณลบสิบเอ้ยไม่ใช่ลบสิบว่ะประมาณหกองศา
อะไร
หนาวมากตอนนั้นทุกคนเอ้ยถอดเสื้อเล่นกีตาร์
อยากได้ความชิลอยากได้ความชิล
เอ้ยใช่แล้วจากนั้นก็เลยได้ได้บทเพลงนี้มาจากความจาก feel นั้นค่ะ
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้ อ่า อ่า อ่า
แล้วบอกให้โน้ตเราเรามองดูดาวแล้วแบบเราแต่งเพลงสักเพลงดีไหมอะไรเงี้ยว่าเราแบบ คิดว่าเหมือนเนี่ยแบบว่า คิดว่า หัวสมองของโน้ตจะใช้ถ้อยคำสวยงามออกมาได้มากมายอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองคิดเมโลดี้มาให้โน้ตดูอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าโน้ตก็ทำได้จริงๆแล้วมันก็เป็นเนื้อร้องที่แบบเออมันน่ารักเนาะแล้วก็มันรับส่งกัน
ไม่แต่เพลงนี้เราเราไม่ได้แต่งที่เดียวนะคะเราแต่งทั้งที่บนภูเขาข้างทะเลสาบด้วยจำได้ไหมเราไปจบเพลงนี้ตอนที่ข้างทะเลสาบค่ะตอนนั้น
ใช่ใช่ จริงจังมากช่วงนั้นช่วงที่ผ่านมาประมาณเกือบครึ่งเพลงแล้วก็จริงจังมากแบบไม่ได้ต้องเอาให้จบต้องเอาให้จบอะไรเงี้ยครับ
เออ
วันเวลายังคงเดินช้าๆบอก บอกตัวเอง มันเป็นไปไม่ได้โอ้ โว้โอ บอกตัวเองโว้โอ วันเวลา ยังคงเดินช้าๆ
พี่เนี่ยลอง feel feel อ่ะตอนนี้มันยังไม่ค่อย feel อ่ะเหมือนเค้นออกมาเนาะลอง feel feel แบบ มองดูดาวที่เลแซงกันแก๊งลูกเป็ดเนี่ย ตอนนั้นพี่จูเนียร์พี่เขา
ไม่ต้องเขิน
พี่เขาก็แบบ นั่งอยู่เขาก็แบบเฮ้ยนี่นนท์อยากจะรู้อ่ะว่าตอนนี้คนนั้นคิดถึงเราเปล่าเขาเป็นยังไงบ้างอยากจะรู้อ่ะหนูก็เลยอยากจะรู้ค่ะมันก็เลยเออเนาะ แล้วเลยแบบเป็นคอรัสมาแบบอยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหนอยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อ่า ใช่
อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร
อ่ะ
อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้เนี่ยก็เป็นอย่างนี้มา
อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้นี่ มันเป็นท่อนเหมือนว่าทำให้คนจำด้วยเนาะ
ใช่ ลองอีกรอบหนึ่งนะ
ยัง มาเลย
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้
วันเวลา ยังคงเดินช้าๆ
อยากกลับมาเหมือนเดิม
บอกตัวเอง มันเป็นไปไม่ได้
แต่จะคืน
ขอความชัดอีกหน่อยดีกว่าวะฝรั่งมากไปแล้วรู้สึกแบบว่ากลัว
คิดว่าตัวเองหล่อมาก สูงมาก
ยาก ยาก
คิดว่าตัวเองหล่อมากสูงมากมั่นใจ
ๆ
ร้องมาทีสาวกรี๊ดตึมอย่างเงี้ย
โอเคมาขออีกทีขออีกที นะแต่ feel ดีขึ้นนะ เออโอ้ยเก่งอ่ะเนี่ยนี่ครูร้องเก่งมากนะเนี่ย บอกบอกบอกจูเนียร์ว่าไงบ้าง
จำไม่ได้แล้วค่ะ
ขออีกทีขออีกที
เพลงนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราก็ ไปอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์นึงแล้วเนาะก็ไม่ได้เจอแฟนคลับไม่ได้เจอหน้าครอบครัวไม่ได้เจอเพื่อนๆมา
อาทิตย์หนึ่ง ก็เหงา
เออนานแล้วคือใช่เราก็เลยเหมือนกับว่าเอาเพลงนี้เป็น
พอสมควร
เป็นเป็นข้อความที่จะไปให้เขาอย่างเงี้ย
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้ อยากจะรู้ตอนนี้เธอ
หลังจากนทและจูเนียร์แต่งเพลงอยากจะรู้เสร็จนะคะเป็นที่น่ายินดีค่ะเพราะเพลงอยากจะรู้นั้นเข้าหูผู้กำกับพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนเขาอย่างจังจนเพลงอยากจะรู้ได้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องกุหลาบซาตานที่ทั้งคู่แสดงด้วยค่ะ
เธอยังคิดถึงฉันไหม
ละครเรื่องแรกด้วยกันเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะสนุกสนานค่ะ
อืมเราได้ช่วยเหลือกันบ้างไหมแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆทั้ง
ฮะ
ก็
คู่หรือว่า
ก็ส่งส่ง
เยอะ
ห่าง
มุกเนาะ
เยอะครับเพราะไปไปนู่นก็คือคือคู่ของเราคือคนอื่นเขาจะเป็นแบบตีรันฟันแทงกันดราม่า
หรือแบบ
ซึ่งเรา
ไม่ พุงออกนะพี่
กินเยอะกินเยอะพุงปิ้น
ไม่ใช่ค่ะคือประมาณว่าคู่อื่นเนี่ยมีทั้งแบบ โกหกกันไปโกหกกันมาหลอกลวงกันมีแบบดราม่ามีแบบร้องไห้โรแมนติกแบบ
ก็เขามีทุกรสแต่ว่ายังขาดอารมณ์ที่เป็นตลก
ใช่แต่ เออก็คือเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะเอ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
comedy แบบพวกเรา ซึ่งซึ่งมันเราก็บางทีก็คิดมุกกันเองก่อนที่จะเข้าในฉากไงแบบว่าเฮ้ยอันนี้
ใช่ อันนี้ไหมอันนี้ไหมเสนอเอาเสนออย่างเงี้ยแล้วมันก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เสนอดีกว่าเสนอดีกว่า เออนะครับ ใช่ฮะก็มันก็
ก็เล่นมุกนั้นด้วย
โอเค
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อยากจะรู้ว่าเธอ
แฟนคลับของนทและจูเนียร์ก็อย่าลืมติดตามผลงานของทั้งคู่ได้นะคะในละครเรื่องกุหลาบซาตานวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็เนี่ยขอฝากสำหรับละครเรื่องกุหลาบซาตานนะครับซึ่งจะ on air ปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับว่าเรื่องจะเข้มข้นขนาดไหนแล้วก็สนุกขนาดไหนนะครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยว่างานละครเรื่องแรก
ใช่แล้ว
นะ รอดูด้วยนะครับ
แล้วก็ทำเพลงอยากจะรู้นะประกอบละครเรื่องนี้เนี่ยพวกเราก็บรรจงแต่งขึ้นมากันเองเลยเพื่อทุกคนเลยสามารถใช้กับทุกๆคนได้คือแบบทุกคนสามารถเข้าถึงเพลงนี้ง่ายๆเลย
อ่า
คิดถึงใครหรือเปล่าเพลงนี้สามารถเอ่อ ทดแทนความรู้สึกได้นะ <laughs> ก็ถ้าเกิดชอบกันก็อย่าลืมโหลดกันด้วยนะคะ